นอน
สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน
ต้องมาหาน้อง
นี่เรามันหนึ่งเขาได้ดิ
นั่งไปนั่งไปลูกไป นั่งเด้อ
บ่ต้องมาหาน้องเลย
หนึ่งเขาคือเก่ามาอยู่ไสก็กิน เอา เหนียวคือเก่า
หิวแต่จักโมง
หิว ห่วย
ประมาณตี 4
ตี 4พูดถึงมาก็หิวโลดของบ้านเฮาบ้านเฮาจักโมง
ตอนนี้ตี 5 กว่าแล้วเฮ็ดจั่งใด 10 โมง ตี 4 ตี 5 ตี 4 1 โมงแล้ว หิวข้าว
หิวตีบ้านนี่ ลาบหมูแต่ว่ามันมุนมุนพี่น้อง
หมูเขาเจ้าบดดีเนาะ
ยายว่าผู้ใดไหนเอาอัน หมูบดมาลาบเพิ่นบ่า
อืม
ข่อยก็บ่ฮู้แล้วบ้านเฮามันก็ มันบ่เป็นจังซี่เนาะ อันนี้ผักสวนครัวค่ะรั้วกินได้นี่เห็นไหม
ต้นมันอยู่ทางนอก
แม่เราไปเก็บมานะ
จับมัน มัน
นี่พี่น้องเฮา ชีวิตต่างแดนเงียบ ตะเว้นขึ้นเลยได้ตี 5
ถึงได้ตี 4 พุ่นตี 4 กว่า
ตี 4 ตี 5 ตะเว้นขึ้นนะ บ้านนี้ ยามสินอนก็บ่แจ้งต้องปิด ลงเบิดยามสินอน ก็มาสินอนหลับติ
อืม
แล้วเบิ่ง
อาหารฝรั่งบ่กินแม่นบ่
บ่แล้วเขาหรือเปล่าก่อนมาดูก่อนดูค่ะ
มาฮอดเยอรมันยังกินอาหารไทยอยู่
นั่น
โอ้ลุง
คุณลุงเอาอาหารมาให้นก
คุณลุง
หนูแล้วก็
เป็นพี่ชาย
สัตว์ที่แบบว่าไกลไปไกลมากนะคะอยากมากินเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนให้เห็นบ่ นั่น
เข้าใจดี
เป็นอ้ายของโอกะอ้วนโอป้าเพิ่นเสียแล้ว น้องชายเสียแล้วเหลือแต่อ้าย นะ
Let me know. No.
แซ่บๆพี่น้อง ลาบหมูค่ะ แซ่บ
เฮ็ดเมนูหยังแหน่หัวหน้ามื้อนี้
ว่ากินละลาบหมูนี่ล่ะเฮ็ดหลายอย่างน่ะกินบ่เบิดบ่ได้หลายคนนะ
จบแล้ว กินบ่หมด
แล้ว เอามาพริกที่เอามาจากบ้านเรานี่แหละนี่ใส่ถุงมาอย่างดี มาจากบ้านเฮาก็มี หลายถุง นี่ เฮ็ดลูกโดด สอง หน่วยสามหน่วย
แปรงฟันไปดิ
เนี่ย
ว่า ไปนอนอยู่อีกค่อย
เขาบ่ให้แปลง
แบคทีเรียดีเห็นว่า
แบคทีเรียดีตื่นขึ้นมาต้องกินก่อน
ผมนี่แหละครับไปปลุกเพิ่น
คือสิไปซอยให้ หยังก่อน
เรียกไปขอของหัวหน้าแต่เช้าโอ้หิวข้าว
พับชายดิน
สาบหมูอย่างเดียวนี่โอ้ยแล้วกับปลาหมึกแห้งแม่ธัญนันท์
ปลาหมึกแห้งนี่ อย่าพึ่งเถาะ
แมงวันสิเข้า
แมงวันหลายเหลือเกิน
อยู่เมืองนอกก็มีแมงวันเนาะใครบ่มียุงมียุงอยู่บ่
เพิ่นอยู่นำเพิ่น
ใครตายในบ้านเขาสิว่าเนาะ
ใครตายติ อ้าว ตักใส่จาน โอ้ย
โอ้โทรศัพท์ยายเข้าแต่เช้า
คักคือหยังนี่ โทรศัพท์คุณยาย
ชีวิตต่างแดนครับ ชีวิตไทยในต่างแดน
มาฮอดคือฮอดบ้านแล้ว
เออคือฮอดบ้านแล้ว
มาฮอดมื้อนี้คือฮอดบ้านอยู่
อันนี้ก็บ้านคือกัน
โทรศัพท์ยาย
ครับยายอยู่ทางนอกลูก
โทรศัพท์ยายอยู่ข้างนอก
นี่เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
เออ มันคือเมนู ลาบหมูกับข้าวเหนียวนึ่ง
ลาบหมู
กับข้าวเหนียวนึ่ง
ข้าวเหนียวก็กำลังอุ่นอยู่อุ่นซื่อๆดอก
อุ่นซื่อๆ
ปล่อยมัน
ก็จะมี พี่น้อยจะออกไปกินกาแฟ
มาเบิ่งข้าวพี่น้องเขาก็เจ้างามงาม
ข้าวงามดี
เจ้าคัดสรรมาอย่างดีมีแต่บ้านเฮากินข้าวดู มื้อนี้ คัดมาเห็นบ่ล่ะพอแล้วซ้ำ
บ้านเราก็กินคือกัน ข้าวเฮ็ดเองบ้านเราบ่ค่อยได้ซื้อดอก เออ อ่ะปิดคลิปให้5 นาทีแล้วตัวนี้
นี่ใส่ข้าวก่อนใส่ข้าวก่อน
ได้จั่งใดมันได้แค่5 นาทีคือไร
ใส่ข้าวก่อนบัดเนี่ย
อ๋อบ่ปิดหม้อนึ่งบ่หัวหน้า
ปิดแล้วเด้น่ะ
บ่มันยังร้อนอยู่แม่นบ่
บ่ได้เปิดจักอันมันร้อนมันหุงอยู่ในหั้น
อืม
ใส่ข้าวก็ใส่แบบนี้เลย
ใช้พื้นที่ประหยัด
นี่ค่ะ เปิดก็สิเสียงดัง เอาน้ำก่อน มาติด วันนี้คุณยายสิพาไปเลาะค่ะ สายเลาะเด้คุณยาย
ใส่ละ
ปึ๊บ
มื้อนี้เราสิไปเมืองหยังแหน่ อาจจะเข้าไปในออสนาบึกเนาะ
เออ
อาจจะเข้าไปในตลาด ในเขาเอิ้นบ้านเราเอิ้นตลาด
มาเที่ยวไปตลาดนัดบ้านเขาอย่างนี้
อืม มันมีสวนสนุก
สิกินสู้เบิ่งคุยจักบาทก่อน
อืม อาหารเสร็จแจ่วเด้ ยายคือว่ามีแจ่ว
เดี๋ยว มันร้อนร้อน
ร้อนข้าวร้อนรึหมูร้อน
ทั้งสอง
อืม โอ้ยกินได้เดะคนเบิ่งหลาย
กินนี่แม่นบ่
อืม ผักทางนอกก็ยายปลูกเองนะยายปลูกพริกไว้นะ
แม่นค่ะ บักพริกก็ว่าใหญ่
อยู่หั่นไง
โอเคพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ เฮ็ดคลิปต่อๆไปว่าชีวิตในต่างแดนเป็นแบบไหน เนาะขอบคุณหลายๆค่ะ